ลอตเตอรี่นะประเทศไทยถูกขายผ่านบุคคลหลายประเภท โดยเฉพาะคนพิการคนเปราะบางก็มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างราคาทำให้ราคาเนี่ยแพง บางคนก็ซื้อฉบับละ100 120 ก็มีคนหัวหมอเขาเข้าไปตัดล็อตจากคนที่เป็นผู้ค้าสลากเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบก็ทำเป็นออนไลน์ อยากได้เบอร์ที่เราต้องการหาไม่ได้ แต่ว่าพอไปออนไลน์ปุ๊บเขาซื้อมาเยอะ เราก็เลยมีเบอร์ให้เลือกเยอะ ก็เลยเกิดการแข่งขันเรื่องธุรกิจนี้ขึ้น ซึ่งรัฐบาลเองก็ให้ความสนใจนะก็ทำแข่งเหมือนกัน แต่ว่ายังสู้พวกเอกชนที่เขาคล่องตัวกว่าไม่ได้ ทีนี้เอกชนเนี่ยทุกคนก็อยากให้เขามาเล่นกับบริษัทหรือแอปพลิเคชันของเขาก็เลยต้องมีการทำ marketing หน่อย โฆษณาว่ามาซื้อเขาเนี่ยถูกจริงได้จริงบริษัทหงทองเนี่ยก็เลยต้องมีการทำให้มันดูเหมือนว่าเขามีคนถูกเยอะๆมาโฆษณา ซึ่งเรื่องจริงคือไม่จริงคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งเขาก็เห็นว่าคุณโฆษณาเกินจริงนะเพราะทำธุรกิจเดียวกัน ก็เลยไปติดตามดูว่าเฮ้ยคนนี้มันหลอกลวงนี่หว่าก็พบว่าเขาหลอกลวงจริง ก็เลยกลายเป็นเรื่องดังขึ้นมานะซึ่งอันเนี้ยทั้งรัฐบาลหรือว่าทั้งเอกชนต้องฟ้อง เพราะว่าทำให้ประชาชนเสียหายโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงนะครับถ้าหากรัฐทำระบบให้มันดีกว่านี้นะผมว่ารัฐเนี่ยจะไม่ต้องเสียโอกาสให้กับเอกชนพวกนี้ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจนอกระบบเหมือนกันเป็นการคาสิโนอีกแบบหนึ่งเรียกว่าลอตโต้ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องดูแลดีๆครับผมต๊ะ พลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน